เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่เฟี้ยวก็พาพี่โมมาปากัวหนึ่งร้อยด่านโอ้โหใช่วันนี้พี่เฟี้ยวจะมาปากัวหนึ่งร้อยด่านกับพี่โมแล้วบอกแล้วว่าโมร้องไห้เลยว่า ไม่อยากปากัวหนึ่งร้อยด่านไม่ไหวใช่ไหม
<chuckles> ไม่
คือไม่อะไรแล้วคือเดินไปถอยหลังทำไมคือ อะไร
ไม่มี ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีไรใช่วันนี้พี่เฟี้ยวก็จะมากระโดดหนึ่งร้อยด่านกับพี่โมโมคิดว่าโมจะกระโดดได้เปล่า
ไม่ อืม ได้ ได้กระโดด
ได้กระโดด ก็คือพี่อยากจะคือวันเนี้ยพี่จะกระโดดหนึ่งร้อยด่านกันไปแล้วแล้วก็ไปเลยตามมาโมตามมาพี่ตามพี่ไม้ทันโอ้นี่งานล่วงเลยเนี่ยโมก็ล่วงนะฮะไหม
<chuckles>
โอเคพี่ไปละ
เราเราไม่ได้กระโดดกันนาน เราไม่ได้กระโดดกันนานโดยเฉพาะน้อง
โอเคใช่
อืม ไม่กระโดดเป็นเดือนเลย
พี่ก็ไม่ได้ปากกวบมานานเหมือนกันเพิ่งมาวะ โอ้ หลับพี่พี่กระโดดแค่นี้ก็ผ่านแล้วโม
<chuckles>
โมไปไหนโมไปตรงนี้ดูพี่ดูนี่นี่นี่ easy ทุกคนทำไมมันง่ายอย่างนี้ ชึบชึบชึบ
โอ้โฮ พี่เฟี้ยวเป็นคนแบบนี้อะ
ชึบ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 โมตามพี่มาให้ทันดิอย่าอย่าพลาดดิอย่าอย่าอย่านี่เร็วเร็วเร็วกระโดดมา
โอ้
โอเคพี่ไปแล้วนะไปต่อเฮ้ยชึบเอาชึบเอาชึบนี่ไงผ่าน
บางทีพี่เฟี้ยวก็เกินไปอะอืม
โอเคผ่านชึบชึบอ่ะอ่าเอาไปว่าเรารอตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ดีกว่าชึบชึบชึบโอเคชึบชึบ ชึบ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 โอเคผ่านแล้ว
อืม
โมจะไปด้านไหนอ่ะ ชิบหายแล้วจะไปยังไง อ้าวไม่มีใบวาร์ปด้วยแต่ save แล้วอ่ะโอ้ต้องก็คือต้อง
ว้า ย
คือต้องโดดใหม่
ว้าย ไปก่อนแล้วกัน
คือต้องโดดใหม่
วาย นี่แหละฝีมือของคนประมาทนะทุกคนอืม
โม โมไปไหนเนี่ยโมรอพี่ก่อน
ไม่รอหรอก พี่เฟี้ยวไม่เคยรอน้องอยู่แล้วด้วย
โอ้โหโม
เออ
พี่อันนี้ไงล่วง
เนี่ยเวรกรรมด้วยไง
ล่วงไง อืมใช่มันคือเวรกรรมของโม
มา
ชึบ ชึบชึบโอเคลอยชึบชึบนี่ผ่านแล้วโมไปไหนอ่ะ
น้องไม่ถูก อยู่ข้าง ๆ พี่ชายไง
อ้าวเอาโมอยู่ด้านหลังพี่ได้ยังไง
อ้าว ทำไมอะ
โมโดดได้เปล่านี่ไงล่วง
เฮ้ย แต่น้องไต่บล็อกเป็นแล้วนะ
อ่าพี่ก็ไต่บล็อกไปเหมือนกันโอ้พี่
เป็นเฟก อะพี่ชาย
นี่ไงพี่ไต่บล็อกแบบปุ๊บปุ๊บอะนี่ไง
อะ เป็นไงล่ะ
ทำไมโมทำไมโมกระโดดด้านฝั่งนู้นนะ ชึบ
น้อง
ชึบชึบชึบนี่เป็นไงทุกคนคิดว่าโมกับพี่เฟี้ยวเนี่ยใครเก่งปากัวมากกว่ากันแต่ที่รู้ไงไงพวกเราก็คือ เก่งที่สุดใน Mini World อยู่แล้วเอ้ย
หมายถึงเก่งแต่ปากใช่ไหมพี่ชาย
ดวง ใช่เฮ้ยไม่ใช่ละ
เอาเหรอ
ไม่ใช่เก่งอะไรมาก ความเก่งของพี่ก็คือการโม้นี่แหละเก่งที่สุดแต่โมไปไหนแล้วเนี่ย
น้องกำลังโดดเล่นรอพี่ชายอยู่เนี่ยเมื่อไหร่พี่ชายจะมา
โอ้โมนี่ก็รีบจริงๆเลย
พี่ชายพี่ชายก็เห็นน้องแล้วอืม
เออนี่ไงเห็นละ
ดึง ดึง
อืม รู้สึกทำไมดึงเอาปุ๊บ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 นี่ไงดันดันล่วงเออ เฮ้ยด่านปลาโมด่านปลา
มันไม่ร่วงตูนอยู่แล้วเนี่ย
ด่าน ชึบชึบนี่ไงผ่าน ด่านฮะ
มันก็แค่ปลาเค้ก
อะไรคือฮาร์ด นี่ไงผ่าน easy จังเลย ชึบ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 ผ่านโมเร็ว
อืม
map หนึ่งร้อยด่านนี้มันเป็น map ใหม่นะทุกคนบอกเลยว่าพี่ยังไม่เคยมากระโดดเลยนี่ไงล่วงไปล่วง
ไม่
นี่โมต้องเป็นสไปเดอร์แมน พี่จะไปฝั่งนี้แล้วกัน
มันจะเป็นสไปเดอร์แมน
โมไปโอ๊ยฝั่งนู้นทำไมฝั่งนู้นมันดูง่ายจังวะ ทำไมฝั่งนี้มันดูยากจังวะหรือว่าฝั่งนี้มันง่ายกว่า มันก็พอๆกันแหละมันก็แตกเหมือนกันนะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
เออมันก็มันก็ผ่านได้เหมือนกันนั่นแหละอืม
ไอ้ โอเคกระโดดชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบอ่าผ่านแล้วโมระวัง
โอ้ จื๊บเอ้ยมี เหลี่ยมเตอะเนี่ยมันหลอกนะ
โมเร็ว
นี่พี่ชายอะแหละน้องก็เหยียบ <chuckles> ตั้งแต่ตกรอบแรกแล้ว
ชึบชึบชึบนี่ไงผ่าน easy ทุกคนเป็นไงโอ้โหอ่ะ นี่ต้องไต่บล็อกอย่างนี้นี่ไงโอ้ยง่ายเกิน ชึบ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 นี่ไงผ่าน
ก็อโนมันกระโดดง่ายนี่
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือด่านที่เท่าไหร่อะนะมันไม่บอกอ่ะมันไม่บอกด่านด้วยอ่ะแต่มันมีหนึ่งร้อยด่านเอาง่ายๆคือมันมีหนึ่งร้อยด่าน แต่มันไม่มีบอกด่าน
เรียนแมททำแมปมันไหมพี่ชายไม่รู้
นี่ easy แล้วก็ไป easy อ่ะดีแล้วทุกคนอย่าไปยากเลยถ้าไปยากแล้วมันจะมันจะโดนแซงไงอะ
เออ
โมไปไหน
ว่าไงพี่ชาย
แล้วเร็วกระโดดมาพี่รออยู่เนี่ย
โอ้พี่ชายก็บ่นจังน้องแค่กระโดดชิว
เอาไหนบอกกระโดดชิวๆเห็นนะเมื่อกี้นี้
ๆคนแค่เขาไม่รีบ
ล่วงไง นี่ไงพี่อยู่ด่านพึ่งอ่ะ ใช่
พึ่งพึ่งอะไร
พึ่งจะถึง
พึ่งพึ่ง พึ่งจะถึง
นี่ไง ใช่ มาละชึบนี่วิชา
เป็นสองเรื่องอะไรพี่ชาย
วิชาดีทุกอย่างเฮ้ยมีกระโดดทับทับแว่นเลยชึบชึบ ชึบ
เรื่องหม้อสาวได้เปล่าพี่ชาย
ชึบ ชึบ ไม่ไม่เคยหม้อสามีแต่หม้อผู้ชาย
ไหนบอกว่า สองเรื่องทุกอย่างแหม
เพราะชึบชึบ
ไอโม้อ่ะโอ้
ชึบชึบ ชึบชึบ
อะไรอ่ะ
ชึบชึบนี่ไงผ่านโอ้โหโคตรปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงโคตรเจ๋ง
อ้าวตรงนี้ออกไงวะเนี่ย
โมเร็วพี่รออยู่ ชึบ
น้องจะออกตรงนี้
ชึบอะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น้องจะออกได้ยังไงก่อนคือน้องติดฟาร์มแล้วน้องไม่ออกไม่สามารถออกจากรั้วได้น้องควรจะทำยังไง
อือหือ
นะ ซื้อของหน่อยละกันเสียไปหนึ่งเหรียญซื้อของที่จะทำให้ออกจากตรงนี้ได้ ขออย่างเดียวอย่าออกอย่ากลับเข้ามาอีก
อ้าวผ่านมาแล้ว
เพราะอย่างเดียวอย่าผ่านมันเข้าไปอีกรอบหนึ่งอย่างตรงนี้เป็นต้น โอเค
อ่ะ ตก
โอเค
เอาละปีนต้นไม้รออะไร เสร็จแล้วก็กระโดดชึบชึบ
ปึ๊บ
ชึบชึบ ชึบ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 แล้วพี่ก็ต้องมากระโดดใหม่นะ โอ้โห
อ๋อพี่ชายเดิน
คือมันมันไม่มีใบวาร์ปอ่ะ
ก็ดีพี่ชายพี่ชายได้ตามน้องมันไม่ทันไง
อาโมอย่าแซงเพ่อย่างงี้ดิ
พี่ชายได้โดนเสียศักดิ์ศรีแทนไง
ไม่เอามานี่ไปไหน ชึบชึบนี่ไงผ่าน easy easy นี่ถึงโมแล้ว โมแน่จริงโมก็แซงพี่ให้ได้ดิ
ก็นี่ไง
อ่ะพี่โพเล่งนะนี่แซงจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยมันลอยยังไงวะ โอเคผ่านแล้ว ทุกคนโมแซงพี่มาแล้วแต่พี่ก็รู้ว่าพี่สามารถแซงโมได้แป๊บเดียวพี่ก็แซงได้แล้วชึบชึบชึบนี่ไงทุกคน
ถ้าน้องไม่ร่วงนะ
ทุกคนคิดว่าพี่จะแซงโมได้ไหมนี่ไงแซงได้แล้วชึบชึบ เอ้าล่วง ตอนนี้พี่จะกระโดดแบบไม่ตกเลยจะได้แซงโมได้ทัน
งั้นก็มาแซงให้ทันนะพี่ชายน้องรออยู่
เออใช่ พี่คิดว่าพี่จะแซงทันแล้วเนี่ย
หรอจริงหรือเปล่าอ่ะเราอ่ะ
จงตกโมจงตก
ไม่ตก
จงตก
ใช้วิธีเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ละ
นี่ไง
เออ
จงตกแล้วก็จะตกตามที่พี่บอกเป็นไงมาแล้วแซงแล้วฮิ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 
แง่ว่ะ
ฮิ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 ไปแก
อย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้คำว่าโมจะไม่ร่วงนั่นแหละ
นี่ไง โมจะล่วง
โมจะไม่ร่วง
โมจะล่วงหรือโมจะไม่ล่วงแต่ที่รู้พี่จะง่วงแล้ว เออกระโดดเลย
อ้าว
ผ่าน โอเคมาทุกคนโหด่านนี้มันง่ายมากผ่านแล้วคือตอนนี้เราอยู่ด่านที่อะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้เราก็กระโดดโดดไปเหอะเพราะว่า
ความชื้น
เดี๋ยวมันจะ ผ่านเองแหละวุ๊บวุ๊บวุ๊บนี่ไงง่ายเกินทุกคนอุ้ย
คนคนกระโดดเก่งเขาไม่ต้องสนใจกับเรื่องว่าเรากระโดดขนาดไหนแล้วหรอก
ตอนนี้คืออยากจะบอกว่า
อืม
เราอยู่ด่านแต่งงานทุกคนผมโมโมโมนั่งโอ้โหด่านด่านกระบองเพชร ชึบชึบชึบว่าไงคันจิ้นโห
อะไรอ่ะ
ชึบชึบชึบ
คุยงานเหรอ
ชึบ ชึบชึบนี่ไง
ใช่ ไหม
easy ใช่ช็อกอุ้ย เดี๋ยวนะมันมีหมีละ อ้าวไม่ขึ้นหมีไม่ได้วะ โมยพี่ขึ้นหมีไม่หาหมีหายไปไหนอ่ะหมีตาย หมีตายเฉยกินนมกินนม
อ๋อ
นี่กระโดดอย่างนี้โมอย่างนี้เอ้ยอ้าวไหนคิดว่าสิงได้ มันโดดยังไงอะโม
นั่นสิพี่ชายน้องก็ลืมแล้วอ่ะ อืมเนี่ยน้องอัจฉริยะเป็นไงล่ะพี่ชายต้อง
ทำยังไงอะ
อ้าว
พี่ว่ามันไม่ได้ตายบล็อก <laughs> แต่มันมีบล็อกที่สามารถซิงได้
ไม่น้องไต่นะ
โห เพชรเต็มไปหมดเลยนี่คือเรารวยแล้วใช่ไหม รวยแล้ว เรารวยแล้วโมเรารวยแล้วอะ
จนเหมือนเดิม
รวยแล้วเรารวยเรารวยมากๆแต่โมจะบังพี่นี่นี่นี่ ไอ้ลบลบ ชึบ
ฮะ
จงตกนี่ไง
เฮ้ย
ฮ่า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 มิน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 มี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 มินถ้าพี่บอกว่าจงตกโมก็จะล่วงและโมก็จะทำร้ายโมอีกต่อไป
เฮ้ ไม่ ลูกอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า โมก็จะทำร้ายโมอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็จะผ่านแบบ ไม่มีอะไรกั้น
ไม่ไม่ได้
โอ้ยทานทานที่น้ำผึ้งโมโอ้โคตรเจ๋งเลยนะนะทำอ่าน้ำผึ้งอ่ะหวานเนื้อแบบ
น้องไม่ยอม น้ำผึ้งเหรอ
เหนียวอ่ะเหนียวเหนอะหนา เอาเจิบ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 นี่ไงนี่ไงกระโดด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 
ไม่เชื่อ น้องไม่เชื่อ
กระโดดไปเลยเอาชึบชึบชึบนี่ไงชึบ ชึบนี่ไงนี่ไงโอ้โหโคตรเจ๋ง โมตามพี่มาให้ทันสิ
อ๋อได้พี่ชาย
โมต้องแซงพี่ให้ได้
ได้เลยพี่ชายงั้นจัดให้ตามที่พี่ชายขอ
ทุก ทุกคนโมจะแซงเราแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเร่ง speed ไปกันเลยกินนม
พี่ชายคิดว่าเร่ง speed แล้วน้องจะไม่เร่งตามเหรอ
เร่ง speed เลย
แน่นอนน้องร่วงแล้ว
เร่ง speed เราต้องตีห่างให้ไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้
ตีห่างไกลกว่านี้ก็ถึงจุดแล้วพี่ชาย
ไกลกว่านี้ แล้วก็ไกลกว่านี้ อ้าวล่วงไม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังไกลอยู่
ไม่นะ พี่ชายไปไกลเกิน
ไกลกว่านี้ ชึบชึบชึบ ชึบ
น้องไม่ยอมให้พี่ชายไปไกลหรอก
ไอ้โมจะตามมาทันแล้วทุกคน
พี่ชายคิดว่าพี่ชายจะทิ้งน้องได้เหรอ
ฮ่าฮ่า
พี่ชายคิดผิดแล้ว
ไปแล้วจ้า
พี่ชายคิดผิดแล้วแหละ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยร่วง
ล่วง ชึบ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 
อุ้ยพี่ชาย
พี่ พี่บอกแล้ว
พี่ชายก็เกินไปอ่ะ
ตอนนี้พี่อยู่ด่านที่ร้อยสามสิบห้าหรือเปล่าไม่ใช่
พี่ชายมั่วเก่งพี่ชายขี้โม้อ่ะโอ้ขี้โม้อ่ะโอ้
อ๋อเอ้ยพี่อยู่สนามฟุตบอลแล้วโม
เฮ้ยพี่ชายไปไกลยังอ่ะ
ตอนสนามฟุตบอลแล้วอยู่ตรงไหนล่ะ เอาง่ายๆนะถ้าโมอยากรู้ว่าสนามฟุตบอลอยู่ตรงไหนอ่ะก็โมลองโอ้ยล่วง ไม่นะพี่ว่าโมแซงพี่แล้วตอนเนี้ย
ยังไหมอะพี่ชายน้องยังไม่ถึงเลย
อ่า ถึงสนามฟุตบอลยัง
ยังสนามฟุตบอลคือทางจบใช่ไหมพี่ชาย
ไม่ใช่
น้องเชื่อว่าอย่างนั้นอะ
อ่ะเรารอโมหน่อยก็ได้ รอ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 เอ้ยไม่รอดีกว่าหรือว่ารอดีวะไม่รอดีกว่าหรือว่ารอดีวะไม่รอดีกว่า
อยากกวนประสาท
ทุกคนอยากให้พี่รอโมไหมอ๋อทุกคนบอกว่าให้พี่เฟี้ยวไปเลย
อ๋อ
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็จะไปเลยอุตส่าห์รอ
โอเค
โอ้ยเมื่อกี้เห็นโมชื่อโมด้วยเห็นไหมอยู่ใกล้ๆอ่ะ โมถือด่านฟุตบอลยังอ่ะ
เลยแล้วพี่ชาย
ถึงด่านฟุตบอลยัง
เลยแล้วพี่ชายเลยแหละ
ถึงด่านสายลุงยัง
ถึงแล้ว
แสดงว่าโมใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้พี่ถือด่านน้ำแข็ง
อืม ส่วนน้องอยู่ด่านแรก
เฮ้ยด่านแรกใกล้ๆนี่วาแสดงว่าโมใกล้ถึงพี่แล้วอ่ะ
ใช่ไงพี่ชายก็น้องบอกแล้วพี่ชายอยากให้น้องไปน้องก็จัดให้
ชิปพายเลี้ยว เราจะมาพ่ายด่านนี้ไม่ได้นะ ไม่คือด่านเขาวงกต
โอ้ย อ่ะฮ่าพี่ชายน้องจะไปถึงพี่ชายแล้วนะ
ไม่ทุกคนอ้าไม่นะโมถึงด่านเขาวงกตแล้ว
ยัง <laughs> อย่าเพิ่งรีบดิ
อ๋อเหรอ
น้องยังกระโดดไม่ถึง พี่ชายคิดมาก
ชึบชึบ
จริง
ชึบชึบชึบ เอาล่ะทุกคน คิดว่าโมจะแซงพี่ได้ไหมพี่ก็คิดว่าโมไม่น่าจะแซงพี่ไม่ได้อะ พอดูจากอัพปึ๊บปึ๊บพี่ว่าโมแซงพี่ได้แล้วด้วยอีกแล้ว
ๆอุ้ยน้องยังแซงพี่ชายไม่ได้น้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงชึบชึบ
น้องเป็นคนที่เล่นไม่เก่ง
ชึบชึบชึบอ้าล่วงโอ้โหเกือบล่วง
ขนาดเขา
เฮ้ยมีเห็นเชื่อโมอีกแล้วทุกคน
น้องก็แค่ผ่านเขาวงกตมาแล้วเท่านั้นเอง
โหโมใกล้ถึงแล้วโมถึงด่านเขาวงกตแล้วแต่พี่ก็ไปไกลจากเขาวงกตมากๆเลย
อืมน้องน้องไม่ได้บอกว่าน้องถึงเขาวงกตแต่น้องผ่านเขาวงกตมาแล้วต่างหาก
ตอนนี้พี่ถึงด่านตีกองมาดึกกึกกึกอ่ะ
งั้นเหรอพี่ชาย
ใช่โมต้องมาถึงด่านตีกองมาลึกกึกกึกอ่ะแล้วโมก็จะเจอพี่
ไม่น่าจะไม่เจอพี่ชายเพราะพี่ชายน่าจะไปด่านอื่นต่อ
ใช่
ใช่ไหม
มันคือด่านลาวาไอ้ด่านมาลึกกึกกึกถึงด่านด่านตีกองแล้วบอกแล้วกันนะ
อ๋อทำไมน้องต้องบอกพี่ชายแต่น้องจะตายเพราะว่าน้องขาดอาหาร
จึ๊บโอ้ยด่านในนี่จรวดจรวดที่โมบอกว่าสร้างนานมาก
เอ๊ะ
มันคือด่านไอ้ไม่ได้ด่านจรวดดิมันด่านยานอะโหด่านตุ้มตามด่านระเบิด โหทุกคนนี่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือยังเนี่ยมันไกลยังวะมันพอไม่เห็นเลขมันก็เลยคิดว่าเส้นทางมันอีกไกลอ่ะ
แล้วว่ามันไม่ไกลนะสักพักพี่ชายต้องถึงแล้วแน่เลยอะ
ไม่ถึงหรอกโมถึงด่านนั้นแหละด่านติงกองยังอ่ะ
ก็ถึงแล้วเพิ่งถึง
เฮ้ยโมดอุ้ยทุกทุกคนโมดโมดจะถึงแล้ว
อืม
ชึบชึบ
พี่ชายบอกให้น้องไปแซงพี่ชายไม่ใช่หรอ
ชึบ ไม่ยอมยายไม่ได้แล้วเราต้องรีบ speed นะทุกคนเร่ง speed
ชายจะเร่งทำไมอ่ะพี่ชายพี่ชายกลัวแพ้แล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร่ง speed เอาเดี๋ยวกระโดดกระโดดจึ๊บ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 กระโดดกระโดดกระโดดแบบไม่ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่พลาด
ไหนพี่ชายเป็นไร
ตัวจืนตัวจืน
ไปไหนกัน น้องก็เดิน
ตัวจีนตัวจีนตัวจีน ตัวจีนตัวจีนผ่านตัวจีน ชึบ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 แล้วก็ชึบแล้วก็ชึบแล้วก็ชึบ
ก็เกินไปพี่ชาย
ชึบชึบกระโดดชึบชึบ
เกินไปพี่ชายน้องไม่
ชึบชึบ กระโดดแล้วพี่ถึงด่านแล้วถึงด่านอ่าเมฆเมฆฝนไอ้ด่านตุจีน
น้อง
ดูชื่อโมดินู่นน่ะ
เออพี่ชายถึงแล้วใช่ไหมล่ะอืม
โอ้โห ใช่คิดถึงแล้วไปแล้ว
เย้
โอ้
โอ้โห
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้พี่เฟียวและพี่โมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคร
บ๊ายับาย
บ บ๊ายบาย